สวัสดีครับทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะฮะมาพบมาเจอกันอีกแล้วครับกับทางร้านของเรานะฮะทางร้านของเราก็มีหน้าที่ นำเสนอกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นมาให้กับทุกๆท่านเลือกชมนะครับ ไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการเลือกชมเลือกซื้อนะครับกางเกงตัวนี้นะฮะ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบแปด แอล สามสิบ ขนาดวัดจริงเอวสามสิบเก้า ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด ปลายขา เก้า นิ้ว Made in Egypt นะครับกางเกงตัวนี้จะเป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะครับ ลูกค้าท่านไหนมีความสนใจอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า กางเกงตัวนี้เราให้ดูด้านหน้าไปแล้วแล้วเรามาให้ดูด้านหลังนะครับชัดๆกันไปเลยนะฮะ มาดูป้าย Red Tab นะฮะป้าย Red Tab สกรีน ลีวาย แล้วก็มาดูป้ายประเกนนะฮะป้ายประเกนก็ขนาดตามที่แจ้งไปเลยนะฮะ ดับเบิลยู สามสิบแปด แอล สามสิบ นะฮะ เนี่ยนะเป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวเป็นกางเกง big size นะฮะตอนนี้กางเกง big size ที่ร้านของเรามีอยู่อีกหลายตัวอยู่นะฮะมาดูงานปลายขากันงานปลายขาจะเป็นการเย็บแบบซิงเกิลหรือเย็บแบบด้ายเดี่ยวนั่นเองจะเป็นปลายขาผ้าฟอกเดิมตามคลิปเลยนะฮะกางเกงตัวนี้ปลายขาผ้าฟอกเดิมนะฮะเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้านะฮะลูกค้าอยากจะดูรายละเอียดภาพนิ่งตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อบอกทางแอดมินเราได้เลยนะฮะให้ดูด้านนอกแล้วก็มาดูด้านในกันนะครับด้านในก็เป็นผ้าเดิมๆแทบจะไม่ผ่านการใช้งานนะครับกางเกงสภาพเหมือนใหม่นะฮะมาดูด้านในกันนะครับก็จะเป็นตะเข็บริมโพ้งนะฮะ ป้าย Red Tab ป้าย Red Bat ต่างๆป้ายแคร์ต่างๆอยู่ครบทุกอย่างนะฮะทุกค้าทุกท่านนะกระเป๋าด้านในซ้ายฝั่งนี้นะก็จะสกรีนฉลองร้อยปีถ้าไม่สกรีนล่ะถ้าไม่สกรีนก็คือไม่ใช่รุ่นฉลองร้อยปีนั่นเองงานลีวายห้าศูนย์หนึ่งจะเป็นงานกระดุมล้วนๆไม่มีงานซิป ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นี่นะฮะเห็นไหมครับจะเป็นตะเข็บริมโพ้งสวยๆนะฮะเราท่านไหนสนใจก็สามารถรับไปแล้วก็สามารถรีดเปิดตะเข็บได้เลยได้เลยนะฮะนี่คือป้าย สกรีนที่กระเป๋าด้านในนะครับสกรีนฉลองร้อยปีของทางรีวายนั่นเองนะครับเป็นกางเกงที่เกือบจะไม่ผ่านการใช้งานนะฮะลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้รับรองรับประกันว่าคุณภาพการกางเกงเกินราคาแน่นอนครับผมสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับลูกค้าคือพระเจ้านะครับสำหรับร้านเรานะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะฮะ แอดมินก็จะเป็นลูกหลานของผมเองนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะมีแต่ทีมงานของเรายินดีให้บริการนะฮะ เปรียบเสมือนญาติมิตรนะฮะที่โทรมาติดต่อมานะครับทางเราขายของด้วยความตรงไปตรงมานะฮะขายของมาก็เป็นเวลาหลายปีแล้วนะฮะทางช่องทางนี้สำหรับใครติดตามมาก็คงจะทราบกันดีนะครับเนี่ยครับคือด้านนอกของกางเกงตัวนี้นะฮะ ขนาดตามป้ายนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมดูให้ขนาดตามป้าย W สามสิบแปด L สามสิบ เลขหลังกระดุม สี่หกสี่เก้า ขนาดวัดจริงเอวสามสิบเก้า ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด ปลายขา เก้า นิ้ว Made in Egypt ตามป้ายนี้ได้เลยนะฮะ จะเป็นงานกระดุมนะครับ งานกระดุม กระดุมแต่ละสถานที่ผลิตเนี่ยของผู้ผลิตเนี่ยเขาก็จะแตกต่างกันออกไปอย่าลืมนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการครับผม